สวัสดีครับเพื่อนๆชาว 13Crowns FishingTV หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมาครึ่งปีนะครับเนื่องจากเกาหลีหนาวนะฮะก็ไม่ค่อยได้ตกปลาแล้วก็ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้มาตกปลานะครับ เป็นปลาแบสนะหมายคลองนะครับ เป็นแม่น้ำคลองต่อจากแม่น้ำก็ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ 2-3 เมตร แต่ว่าวันนี้ลมแรงนะครับ ก็จะค่อนข้างได้ตัวยากนิดนึงดูจากลักษณะสภาพอากาศแล้วนะครับ เนื่องจากน้ำก็ขุ่นๆนะแล้วก็เหยื่อ สามารถเล่นได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นเหยื่ออื่นมีน้ำหนักเบาแล้วก็ค่อนข้างจะสายจะปลิวตามลมนะครับ เราจะเล่นยาก วันนี้เราเลยใช้เป็นกระดี่นะครับ ตัวนี้ กระดี่กะโหลกกะลานะครับ จากค่ายคอคนตกปลานะ สั่งได้ที่ พี่ต้อนะครับ หรือว่า Facebook ประดิษฐ์พรนะครับ มีหลายสีให้เลือกสรรด้วยกัน มานี้เลย มีแต่สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม แล้วก็วันนี้จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ กับ 13Crowns FishingTV ครับเพื่อนๆเข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง 13Crowns FishingTV ของเราไว้ด้วย ไปแล้วเราไปดูกันว่าจะได้ตัวไหมปลาแบสวันนี้นะครับว่าลมแรง ลมโคตรแรง ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ข้างลำบากนะ เพราะมันจะทำให้น้ำเป็นคลื่นด้วยครับ แล้วก็ น้ำค่อนข้างจะขุ่นนะครับ ปลาก็จะเห็นเหยื่อเรายากนิดนึง แต่ว่า ก็ดี ที่ใช้ก็ action รุนแรงหน่อยครับ น่าจะ ช่วยได้นะครับ ลองขุดๆดู มันกัดเลย โดน กัดไกลฝั่งเลยครับ กระดีกระโหลกกะลา กระดีกระโหลกกะลาครับ กัดชายฝั่งเลย เต็มคำ <laughs> ไงเรียบร้อย กระดีกระโหลกกะลาครับ สีขาวๆเขียวๆลายไทเกอร์ กับปลาแบสไซส์สัก30ปลายๆนะครับ กัดง่ายๆนะครับกอมา action ไม่ต้อง พยายามนะครับกอเฉยๆก็มี act ของดีอยู่แล้ว โอเคครับก็จะได้ตัวง่ายประมาณนี้โอเคเดี๋ยวปลดปลากัน นี่นะครับ ก็ดีตัวนี้ตัวละ 5,000 วอนนะครับ สั่งได้ที่ พี่ต้อนะครับ Facebook ประดิษฐ์พรนะครับผม เดี๋ยวขึ้นชื่อ Facebook ไว้ให้ แล้วก็ สั่งกันได้เลยนะ ใช้ง่ายๆครับก็ดีทีเด็ดปลาแบท ปล่อยปลาครับ โอเค ดูกันต่อ